สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับเจออีกครั้งกับ EasyEasy6395 วิดีโอนี้ไม่ใช่รีวิว แต่มาแจ้งข่าวครับ พอดีผมได้รับแจ้งมาจากทาง Super Soco นะ เร็วๆนี้เขาจะมีการจัด Meet and Greet นะครับ ประมาณแบบว่าเหมือนเป็น สถานที่พบปะกันนะครับ สถานที่ตอนนี้ยังรอยืนยันอยู่นะครับ ส่วนวันเวลาก็น่าจะ รอยืนยันอีกทีนึง แต่ไม่น่าจะนานนี้ครับ ในงานเนี่ยก็อาจจะมีของชำร่วยแจกอะไรบ้างนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าในงานเนี่ยผมบอกก่อน จะมี รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเนี่ยของทาง Super Soco นะครับ ไปให้เราได้ทดลองขี่กันอย่าง ตัว TC นะครับที่เป็นแนวคาเฟ่เรโทรที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ แล้วก็ตัว CUX CUX ผมก็เคยรีวิวไปแล้วเหมือนกัน นะครับ เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าขนาดเล็กหน่อยนะ แต่ว่า งานวัสดุอะไรคือดูดีมาก จริงๆ Super Soco งานวัสดุดูดีเลยอ่ะทั้ง CUX ทั้ง TC บอกเลยว่าดูดีจริงๆ ใครอยากลองก็ไปลองได้ในงาน แล้วก็จะมีพวกแบรนด์ใน local brand ของเขาด้วยคือ Carvalho นะครับ ส่วนของตัว Westphal ซึ่งผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนอาจจะเคยเห็นผมรีวิวแล้วเหมือนกัน เพราะวันนั้นที่ผมไปลองตัว CUX เนี่ย ก็ผมก็ลองตัว Westphal ด้วยนะครับ ก็มีกระแสที่ถามเข้ามาอยู่พอสมควรว่าเอ้ยมันเป็นยังไง ก็เดี๋ยวไปลองกันได้ในงานครับ ไม่ต้องมานั่งแบบ จะเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวลองคันนั้นได้ทีนี้ไม่ต้องในงานมีให้ลอง จะได้ลองดูกันว่าเฮ้ยคุณชอบหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ ก็ เดี๋ยวถ้าได้รับอัปเดตอะไรยังไงเนี่ยผมจะมาแจ้งข่าวให้ทราบอีกทีนึง ส่วนในงานจะมีเซอร์ไพรส์อะไร รอติดตามครับ ผมเชื่อว่าถ้าหลาย ๆ คนที่ตามที่ผม รีวิวอยู่เนี่ยน่าจะรู้ครับว่าจะมีเซอร์ไพรส์อะไรมาก็เดี๋ยวรอติดตามดูครับว่าเป็นยังไงในวันนั้นนะ แต่ผมก็ตื่นเต้นนะ เพราะผมก็ จะเรียกอะไรผมก็รอเซอร์ไพรส์อยู่เหมือนกันนะครับ ก็รอดูครับยังไงเดี๋ยวถ้าได้รับอัปเดตอะไรแล้วเนี่ยผมจะมาแจ้งรายละเอียดเพิ่มนะครับว่า เราจะไปเจอกันที่ไหน เพื่อนๆสนใจก็ เดี๋ยวลองรอรายละเอียดตรงส่วนนี้แล้วกันที่ผมจะมาอัปเดต แต่ก็เร็วๆนี้แหละผมว่าไม่นานแล้วล่ะยังไงเดี๋ยวผมมาอัปเดตให้ฟังครับ ยังไงวันนี้ฝากไว้สำหรับ EasyEasy6395 ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์เป็นไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วย เพื่อนๆจะได้ทราบผมมีการอัปเดตคลิป วันนี้ไปแล้วขอบคุณที่ติดตามชม EasyEasy6395 อีกครั้งหนึ่งรอครับครั้งหน้าจะเจอกับรีวิวอะไร เจอกันครับ สวัสดีครับ